สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 10 เดือน 9 2566 นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวเช้านะครับ วันนี้นะมีข่าวแมนยู เชลซี อาร์เซนอล สเปอร์นะครับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผม ช่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแฮร์รี่แม็กควายกันเลยดีกว่านะครับ เป็นข่าวของแมนยูนะครับ เซาเกตนะครับหนุนเต็มที่แม็กควายเลิกออกทะเลแน่นอน แกเรตเซาเกตนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษยังสนับสนุนแฮร์รี่แม็กควายปราการหลังคนโปรดอย่างเต็มที่ให้กลับมาทวงตัวจริงใต้เครื่องแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าเวลานี้กลายเป็น choice ท้ายๆในใจกุนซือของเอริกเทนฮาก แม็กควายนะครับโดนเรียกติดทีมชาติสิงโตคำราม ทั้งที่โอกาสน้อยใต้เครื่องแบบปีศาจแดง อย่างไรก็ตามปัญหาอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวาราน ลิซานโดมาติเนส และวิกเตอร์ลินเดเลิฟพร้อมๆกันเปิดทางแก่แข้งวัย 30 ปีได้ฉายศักยภาพ ดังนั้นนะครับเซาเกตนะจึงปลุกเร้าศิษย์โปรดเต็มที่ให้ตักตวงความมั่นใจจากระดับทีมชาติไปต่อยอดยังโอลด์แทฟฟอร์ด เซาเกตนะครับสัมภาษณ์ว่าหมอนั่นดูดีเลย ได้ร่วมซ้อมกับผู้เล่นระดับสูงสุดในทุกๆวัน เอาจริงๆอย่างเกมลีกล่าสุดที่แพ้อาร์เซนอล 1-3 ที่ลงไปสำรองแล้วโดนวิจารณ์ผลงาน ทั้งที่ความจริงไม่ควรถูกตำหนิเมื่อผู้เล่นตำแหน่งกองหลังถูกเปลี่ยนลงแก้ขัดใต้สถานการณ์แบบนั้น แน่นอนเขาคือผู้เล่นเปี่ยมประสบการณ์ ซ้อมกับเราดูดีมาก แฮร์รี่ทราบว่าทีมชาติอังกฤษสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ เขารู้ว่าเมื่อมาอยู่ที่นี่จะเล่นดี และผมคิดว่าในสัปดาห์ถัดไปสิ่งที่เกิดขึ้นในขุมกำลังต้นสังกัดของเขา ปัญหากองหลังบาดเจ็บ คงทำให้แม็กควาย ได้ลงเล่นมากขึ้น ยูไนเต็ดนะครับจะเล่น 2 เกมต่อสัปดาห์ตั้งแต่กันยาเมื่อคิวแข่งแชมเปี้ยนลีกเริ่มแล้วไล่จากพบไบรตัน 16 กันยานะครับและเยือนบาเยิร์น 19 กันยานะครับก็มาดูนะว่าแม็กควายนั้นจะได้โอกาสหรือไม่นะส่วนตัวผมมองว่าได้โอกาสแน่นอนนะครับเพราะว่าในทีมชาติก็ ทำผลงานได้ดีนะ แม้ว่าจะโดน ตีเสมอ 1-1 ก็ตามนะครับแต่ก็ ถือว่าดีนะครับไม่ได้แย่นะครับก็รอดูกันนะว่าไปเก็บประสบการณ์จากทีมชาติมาเพิ่มแล้วเนี่ยประสบการณ์นี้จะทำให้แฮร์รี่แม็กควายนะครับกลับมาเล่นดีขึ้นหรือไม่นะครับ มาต่อที่ข่าวเทนฮากกันบ้างนะครับยังมองซานโชมีอนาคตในรั้วผีนะ เดอะมิลเลอร์นะครับสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเชื่อมั่นในตัวของแจดอนซานโช ว่าจะสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีกับสโมสร แข้งชาวอังกฤษนะครับมีประเด็นกับเจ้านายใหญ่ออกมาตอบโต้เรื่องที่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมเกมที่บุกแพ้อาร์เซนอล เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนกลายเป็นประเด็นใหญ่โตที่สื่อหยิบมาเล่นข่าวกันอย่างสนุก บรรดากูรูและอดีตแข้งของยูไนเต็ดต่างแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ โดยฝั่งนักเตะปีศาจแดงนะครับยังเชื่อว่าซานโชจะได้รับโอกาสในการสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองต่อไป สื่อดังแดนผู้ดีนะครับก็รายงานว่านายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ก็ยินดีต้อนรับซานโชกลับมาอยู่ในทีมตราบใดที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่ากับสโมสร และยังคงว่าหวังว่านะครับยุติข้อบาดหมางที่เกิดขึ้นเพื่อให้ซานโชกลับมามุ่งมั่นในสนามอีกครั้งนะ ซานโชนะครับมาอยู่กับแมนยูนะตั้งแต่ปี 2021 ครับโดยลงเล่นไปแล้ว 82 เกมนะตอนนี้ทำได้ 2 ประตูกับ 6 แอสซิสต์นะครับถือว่า ยังไม่ดีมากนะครับแต่ก็ขอให้ฟอร์มกลับคืนมาเร็วๆนะครับเพราะว่าเทนฮากก็น่าจะให้อภัยนั่นแหละผมว่าเรื่องนี้น่าจบกันแล้วนะครับก็ขอให้ซานโชกลับมาลงสนามไวๆแล้วก็ได้ตัว จริงไวๆนะครับได้เล่นเป็นตัวหลักไวๆนะครับ แต่ต้องทำผลงานให้ดีด้วยนะ มาต่อที่ข่าวลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับฟานไดนะอัพสตอรี่ขอโทษทำหงงานเข้านะครับ เวอร์กิลฟานไดนะครับกัปตันทีมของลิเวอร์พูลนะครับ อัพสตอรี่ทางอินสตาแกรมขอโทษทุกภาคส่วนของหงแดงที่ต้องมาเดือดร้อนจากพฤติกรรมฟิวส์ขาดของเขาจากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แซงชนะนิวคาสเซิล 2-1 เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ฟานไดนะครับถูก FA แบนเพิ่มอีก 1 นัด ปรับเพิ่มอีก 100,000 ปอนด์จากการแสดงพฤติกรรมคุกคามทีมงานผู้ตัดสินแมตช์ยังเซนเจมส์ปาร์ค หลังจากถูกใบแดงไล่ออกเท่ากับต้องติดโทษห้ามแข่งมากถึง 4 เกมใต้ความดูแลของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งระหว่างรับใช้ทีมออรันเย่ แล้วทราบข่าวดังกล่าวปราการหลังวัย 31 ปีขออภัยนะครับก็ใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแสดงความสำนึกผิด ฟานไดนะครับได้เขียนไว้ว่าผมใคร่แสดงออกให้ชัดเจนว่ายอมรับความผิดโดย ดุษณีต่อคำตัดสินที่ออกมาเวอร์กิล ฟานได โพสต์ผ่านอินสตาแกรมอีกนะครับว่ามันคือใบแดงแรกของผมในการเล่นอาชีพให้สโมสรลิเวอร์พูล และทำให้ตัวเองผิดหวังอย่างมากจากนี้ก็จะทำตัวให้ดีขึ้น ใต้สถานการณ์ตึงเครียดและเร่าร้อน ตัวเองขอโทษต่อพฤติกรรมดังกล่าวทันทีหลังจากจบเกมต่อผู้ตัดสินวันนั้นและขอแสดงความรับผิดชอบทั้งหมดที่ผมทำผิด เวลาได้ผ่านไปแล้วตอนนี้ผมก็จะคอยสนับสนุนทีมในทุกๆทางที่สามารถทำได้ โอ้โห ฟานไดนะครับตอนนี้นะใช้โทษแบนไปแล้ว1นัดเกมลีกที่ปราบแอสตันวิลล่า 3-0 ส่วนโทษห้ามแข่งที่เหลือคือพบวูฟก็คือเกมเยือนแล้วก็เวสต์แฮมเกมเหย้านะครับและคาราบาวครับรอบ3พบกับเลสเตอร์ก็คือเกมเหย้านะ ลุ้นเห็นฟันไดรีดเหงื่อยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มดวลLASK ลิน ไปเยือนนะหรือส่งท้ายเดือนบอลลีกพบกับสเปอร์ก็คือไปเยือนเหมือนกันนะครับก็รอลุ้นกันนะว่าฟันได จะได้ลงนัดไหนนะครับเพราะว่าต้องยอมไม่ได้เล่นอีกหนึ่งนัดนะครับเพราะว่าโดนแบนอยู่นะ มาที่ข่าวอาร์เซนอลกันบ้างนะครับทุกคนครับอันนี้เป็นข่าวร้ายเหมือนกันนะปืนนะครับกังวลกาเบรียลอาจเลี่ยงจากทีมชาตินะครับ อาร์เซนอลนะครับได้รับข่าวน่ากังวลหลังจากกาเบรียลมากันเยสกองหลังได้รับบาดเจ็บจากเกมประเดิมสนามให้กับทีมชาติบราซิลนะ เซนเตอร์แบ็กรายนี้นะครับได้ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมที่บราซิลถล่มโบลิเวีย 5-1 ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกาเบรียลถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 84 ของเกมโดยมีโรเจอร์ อีบันเยสของอัลอาลีลงเล่นแทน จากนั้นนะครับก็มีคนเห็นกาเบรียลมีถุงน้ำแข็งที่ต้นขาในขณะที่ปืนใหญ่ หวังว่ามันจะเป็นเพียงแค่การกันไว้ก่อนเท่านั้น ต้องรอดูกันว่านะครับกาเบรียลจะลงเล่นให้บราซิลในเกมพบกับเปรูวันอาทิตย์นี้ได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้นะกาเบรียลเคยเล่นให้กับบราซิลในระดับเยาวชนเท่านั้นและเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามในทีมชาติชุดใหญ่ถึง 4 เกม ดาวเตะวัย 25 ปีนะครับโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นให้กับปืนใหญ่โดยเขามีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายหนีเดอะกันเนอร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งในแผนของมิเกลอาร์เตต้า และได้รับเลือกให้เป็นตัวจริงในเกมคว้าชัยเหนือแมนยู กาเบรียลลงเล่นให้อาร์เซนอลไปแล้ว122 นัดนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากลิวในปี 2020 นะครับก็โอ้โหถือว่า เป็นเรื่องข่าวร้ายเหมือนกันนะครับที่มีถุงน้ำแข็งประคบนะก็รอดูนะว่าจะเจ็บเยอะหรือไม่นะครับก็ขอให้ไม่เจ็บมากแล้วกันไม่งั้นจะโอ้โหส่งผลเสียต่ออาร์เซนอลเหมือนกันนะครับสำหรับตัวหลักคนนี้นะครับ มาต่อที่ข่าว นิโคลัสเปเป้กันบ้างนะครับปืนนะครับยกเลิกสัญญาเปเป้ไปเริ่มต้นใหม่ในตุรกีนะครับ อาร์เซนอลนะครับแถลงการยกเลิกสัญญากับนิโคล่าเปเป้ปีกชาวไอวอรี่โคสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ได้ย้ายร่วมทีมแทบซอนสปอร์ในลีกตุรกีแบบไร้ค่าตัวนะครับ เปเป้นะครับกลายเป็นส่วนเกินของอาร์เซนอลในยุคกุนซือมิเกลอาร์เตต้าที่ไม่มีตำแหน่งในทีมปัจจุบันขณะที่ฤดูกาลก่อนก็ถูกส่งให้นีสในฝรั่งเศสยืมใช้งาน ปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียและตุรกีแต่เจ้าตัวนะครับต้องการย้ายไป แดนไก่งวงมากกว่าและสุดท้ายสามารถตกลงสัญญาระยะสั้นกับแทบซอนสปอร์ได้เป็นที่เรียบร้อย ขณะที่อาร์เซนอลนะครับตัดสินใจยกเลิกสัญญาที่เหลืออีก1ปีเพื่อให้แข้งลิวนะครับเป็นอิสระและได้ย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าแบบไร้ ที่มันจะไร้อนาคตในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม สำหรับนิโคล่าเปเป้นะครับเคยเป็นเจ้าของสถิติค่าตัวแพงด้วยนะของอาร์เซนอลนะครับตอนย้ายร่วมทีมเมื่อปี 2019 ราคานะครับอยู่ที่ 72 ล้านปอนด์ทว่านะครับตอนนี้ไม่สามารถทำผลงานได้อย่างคาดหวัง และกลายเป็นส่วนเกินของทีมในที่สุดก็เลยน่าจะถูกปล่อยตัวให้ทางด้านของแทบซอนสปอร์เรียบร้อยนะครับ มาที่ข่าวสเปอร์กันบ้างนะครับแฉนะครับ อิติฮัดพยายามเซ็นริชาริซอนวันเส้นตายนะครับ มีรายงานออกมาแฉนะครับว่าอัลอิติฮัดพยายามคว้าตัวริชาริซอนกองหน้าสเปอร์นะ ในวันสุดท้ายของตลาดเส้นตายของซาอุดิอาระเบียที่ผ่านมานะครับ หลังหมดหวังกับการไล่ล่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลนะ สิ่งนี้นะเกิดขึ้นจากการที่สโมสรโปรลีกซาอุ พยายามไล่ซาร่าและได้เห็นลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอ 150 ล้านปอนด์สำหรับสตาร์ของพวกเขา ผู้บริหารระดับสูงของซาอุดิอาระเบียนะครับอยู่ในลอนดอนเพื่อพูดคุยกับหงแดง และเตรียมพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวเป็นสถิติโลกให้กับซาร่าแต่ทางด้านของลิเวอร์พูลก็ยังคงยืนยันคำเดิม ดังนั้นนะพวกเขาจึงต้องหาเป้าหมายอื่นในวันเส้นตายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เดอะเทเลกราฟนะครับรายงานว่าริชาริซอนกองหน้าไก่เดือยทองตกเป็นเป้าหมายล่าสุดของอัลอิติฮัด เมื่อชัดเจนแล้วว่าพวกเขาไม่มีทางคว้าตัวซาร่าทีมจากซาอุดิอาระเบียก็มองเห็นหาทางเลือกอื่น ริชาริซอนนะครับมีฤดูกาลที่น่าสังเวชนับตั้งแต่ย้ายจากเอฟเวอร์ตันมายังสเปอร์ เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว กองหน้ารายนี้นะเพิ่งเสียน้ำตากับการถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกมที่บราซิลถล่มโบลิเวียเมื่อวันศุกร์ เชื่อกันว่ามีการพูดคุยเรื่องความเป็นไปได้ในการย้ายทีมผ่านคนกลาง แต่อย่างไรก็ตามนะครับการย้ายทีมดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากไม่มีอะไรคืบหน้าจนกระทั่ง เวลาของตลาดจะหมดลงนะ ยังคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียจะกลับมาหาริชาริซอนอีกหรือไม่ เมื่อตลาดเปิดอีกครั้งในช่วงหน้าหนาว และยังมีความเป็นไปได้ที่อัลอิติฮัดจะกลับมาหาซาร่าหลังพลาดกองหน้าลิเวอร์พูล โดยมีริชาริซอนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งคนนะครับก็มาดูกันนะว่าตลาดหน้าหนาวนี้อัลอิติฮัดนะครับจะเอายังไงกับแนวรุกคนใหม่สตาร์ดังคนใหม่นะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวร้ายของแฟนๆเชลซีกันบ้างนะครับสิงห์นะครับเสียวลาเวียอาจต้องพักยาวนะครับ เชลซีนะครับตกเป็นข่าวมีความกังวลว่าโรมิโอลาเวียกองกลางตัวใหม่จะต้องพักยาว หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจากการซ้อมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาลาเวียนะครับวัย 19 ปีนะยังไม่เคยลงประเดิมสนามให้กับสิงห์บลูเลยนับตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันในราคา 58 ล้านปอนด์เนื่องจากปัญหาเรื่องความฟิตนะครับ ล่าสุดนะครับรายงานจากเดอะสแตนดาร์ดนะครับเปิดเผยว่าเชลซีมีความกังวลว่าลาเวีย อาจต้องพักยาวเลยทีเดียวนะครับ มาริซิโอ โปเชติโน่นะครับเริ่มได้ 3 มิดฟิลด์ในการทำทีมของเขาโดยใช้นะครับมอยเซส กาเซโด เอนโซ เฟร์นันเดสและคอนเนอร์ กาลาเกอร์มาตลอด 2 นัดหลังสุดที่พบกับลูตัน และนอตติงแฮมฟอเรสต์ ในกรณีที่ลาเวียนะครับ หายหน้าไปซึ่งก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่อาจมีโอกาสมากขึ้นสำหรับกองกลางที่เพิ่งย้ายมาใหม่เหมือนกันอย่างเลสลี่ อูโกชุกวูดาวเตะวัย 19 ปีที่ย้ายมาจากแลนด์ด้วยค่าตัว 23.2 ล้านปอนด์เมื่อเดือนที่แล้ว โดยทีแรกนะครับคาดว่าจะถูกปล่อยยืมไปซาบุกแต่สุดท้ายเขาก็ยังอยู่ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ จนถึงตอนนี้นะครับโปเชติโน่ใช้งานเขามาแล้ว 2 นัดในพรีเมียร์ลีกเกมพบกับลิเวอร์พูลและลูตัน นอกจากนี้นะครับเขายังได้เล่นเต็ม 90 นาทีในเกมคาราบาวคัพที่เอาชนะ AFC วิมเบิลดัน 2-1 อีกด้วยนะครับก็ โอ้โหข่าวร้ายอีกแล้วลาเวียนะครับเดี๋ยวเหมือนล่าสุดจะมีข่าวมูดิกนะครับไม่รู้ว่าเจ็บจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตอนเย็น ผมจะเอามาอัปเดตให้นะครับก็โอ้โหขอให้หายไวๆแล้วกันขอให้ไม่เจ็บหนักอะไรแล้วกันนะครับก็โอ้โหเจ็บเยอะเกินนะเชลซีอ่ะ ไม่ใช่สิงห์บลูละเป็นทีมพยาบาลแล้วกันนะครับมีแต่คนเจ็บนะครับเข้ามานะ เครียด ก็โอเคนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับข่าวเย็นนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจอันเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับสำหรับวันนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย